บึก
ไอ้บึก
อันนี้ครับปลาบึกปลาบึกซุ่มเขาเด้อซุ่ม
ไม่เอาไม่เอา
สวายเพศ
ซุ่มซุ่มนะครับซุ่มนะครับซุ่มนะครับเนี่ยปลาบึกนี่คือ เอาไว้ดูเล่นครับผมเลี้ยงไว้ดูเล่น ไม่ทำกินกันปล่อยเนี่ยตัวใหญ่แล้ว อันนี้ได้3 เดือนแล้วครับผมเนี่ย3 เดือนขนาดนี้ครับ3 เดือนถ้าปีหนึ่งเนี่ยโอ้โหใหญ่ครับผม เนี่ย3 เดือน ไปให้ลูกให้หลานกิน
ถวายบังคมอยู่นี่แล้ว
โอ้ยยังไงนี่อะไรบอกที่มันนี่ไปได้ปะ ไอ้นี่ครับคือการเล่นครับผมคือการเล่นย้อนอดีตครับผม ดูครับผมเนี่ย มาพี่เลยมาพี่มาพี่เอา
โอ้มุ่นลงของปันนั่นแต่ว่าที่เจียวเลย
พวกนั้นแปลข้าวปีนั้นน่ะ เพื่อนตัวนั้นน่ะแจ้งเพื่อนนั้นน่ะ
จะเป็นบ้าน้อยหมด
ร้านเปลี่ยนไง
จะให้บอกอ้วน
แต่แค่เครื่องเทียนนี่โอ้โห มาวานอยู่แถวปทุมจ้ะ แถว ยังสาวโคกพี่แถวพี่ทางมาพี่ พุ่งกันนอกว่าทางของมันต้องคิดเพียง
วางลายเจ็บอิน ได้ปลาแล้วเราก็แก้ข่าวนะครับ โอ้หัวแตกข้าวข้ามเหรอ เอาไหม
ผมไม่เห็นแล้วผมไม่ได้
เอาตอนแล้ว โอ้ยแรงฮะ หมอตำรวจกว้างมันงมนั่นเพราะ
มุงไปมุงมัน
เนี่ยบอกว่ากว้างว่างมนะ
โอ้โห เต็มเต็ม แล้วยังงูป่ะ
อยู่หันเนี้ย ปลา
ออกมาใช่ไหม เนี่ยคุยหอมมันเท้าได้ป่ะ
ไปเข้าไปมีพ่ออยู่ตัวมีพ่ออยู่ตัวนี้ผมพ่อแล้วหมอเอา หมอเขาดัดเดินไป
ไปแล้วมา มวยไปแล้ว โอ้ย
มันอยู่นอกแหหรอกเว้ย
ก็ว่าหันอยู่นอกแห่น้ำควันขึ้นนะไปแล้วบ้าไป
ลองไหม
เอามวนขึ้นนะจะไปได้
ผ่านไปตอนนั้นนะ
ตอนนั้นนะทั้งไปหลักนั่นไปหา
ไปซื้อไปเอาวังไม้ดอก
เออเนี่ยโอ้ยสวย
อย่าห้าวคือแท้ผมเลยไม่โอ้ย เฮ้ยอย่างมันลอยสักลอยไปเลย
จะชอบกินอยู่นะ ไปเลยฮะ
บ่ทึก แจ็คโตก็บ่ทึก ไปทางไฟแล้ว
เอาไปเลย
ใครตัวเดี๋ยวใคร
ฮอต
สูงสูง
มันขึ้นเลยฮะเมียนบ่นะ
ใคร
นี่ครับ บ่อยู่กลางบ่อยู่ข้างบ้าป่าเนี่ย มึงนอนนอนขึ้นหลังที่เลยใช่ไหมบ่
โอ้ยอยู่ของไม้คนนะ
จับพ่อหน่อยนี่เลยโอ้ยพ่อหมอหน่อย
อยู่เหอะนะ
ไอ้ก็ผมยังให้เผือกเนี่ยละ
แต่เย่ไอ้
แล้วว่าอุ้ยกระเบื้องผ่านยังไง จับปลาดุกมัน
มันของเหือที่ให้ฟังมัน
มันเป็ดไปได้ปะ
ปล่อยกันบ่
เจ๊ที่ของเอ๊ะ
โอ้ยได้ปลาดุก
ให้ก็รักขึ้นเลยนะ
คือวัดแห่แล้ว
แล้วเนี่ยบ่คือเบอร์อะไรอยู่ต่างกูนะเจ้าวะ ใช่ยัง โอ้ใหญ่เติบอยู่หามเติบอยู่
ยัง
ปลาดุก
ได้ยังบ่ ตัวเผาเสีย เนี่ยก็ตัวไข่ตัวเพี้ยน โชคดีอยู่ยัง
ไว้ให้เบิร์เร็วนะ
เนี่ยมันบอก
จอมพี่วะเนี่ยโอ้หากินต้มต้มเชี่ยนะ ปลาดุกตัวไงโอ้ยไหนมาจอมทั้งนึงอ่ะ
กูยังควร
เบียดข้างมาโอ้ยตายเนี่ยปลาที่สองมือพ่อกูดูเนี่ย
เนี่ย
ตายตาย
มันก็บ่มีอาวุธเองเลยไปสู้ปลาไหนสู้ปลาเกาก็บ่ได้ปะเนี่ย ไปสู้ปลาตะเพียนก็สู้บ่ได้ปะเนี่ย ปลาตะเพียนตีเอาแล้ว
โอ้ ว่าไปพ่อลูกชายไปพ่อ
อย่าทายอย่าทายอันนี้
Is that amazing?
ให้เบิร์
เขาหวาน โอ้ หลักลากใช่ไหม เนี่ยคุยเผากันห้าวได้ป่ะ
ไปเผาไปมีพ่ออยู่ตัวมีพ่ออยู่ตัวนี้ผมพ่อเจ้าหมอเอา หมอเขารัดเดินไป
โอ้ยยานจังวะผมก็ดีไหม ยานลมเฮนะมึงโอ้ยทำตา ท่านถึงที่จม
ไปแล้วมา ไม่ ไปแล้ว โอ้
มันอยู่ตรงแคหรอกเว้ย
ก็ว่าหันอยู่นอกแค่น้ำควันขึ้นนะไปแล้วบ้าไป เอาควันขึ้นนะจะไปได้
ไปตรงนั้นนะ
ตรงนั้นนะทั้งไปหลักนั่นไปหา
ไปสู้ไปเอาวังไม้หรอก
ดูครับผมเนี่ย มาพี่เลยมาพี่มาพี่เอา
ข้างฝั่งนี้ก็ได้
โอ้มันลงห้องปันนั่นแต่ว่าที่เจียวนี่
พวกนั้นแปลข้าวปีนั่นน่ะ เพื่อนตัวนั้นน่ะแจ้งเพื่อนนั่นน่ะ
จะเป็นบ้าน้อยหมด
ร้านเปลี่ยนไง
จะให้บักอ้วนนะ
แต่แค่ยังเพี้ยนนี่โอ้โห มาวานอยู่แถวปทุมจ้ะ แถว ยังสาวโคกพี่แถวพี่ทางมาพี่ ไปนอนรอทางของมาต้องคิดจ้ะ
วางลายเจ็บเอ็นครับ
บึก อันนี้ครับปลาบึกซุ่มเขาเด้อซุ่ม
ไม่เอาไม่เอา
ซุ่มนะครับซุ่มนะครับซุ่มนะครับเนี่ยปลาบึกนี่คือ เอาไว้ดูเล่นครับผมเลี้ยงไว้ดูเล่น ไม่ทำกินกัน ปล่อยเนี่ยตัวใหญ่แล้ว อันนี้ได้3 เดือนแล้วครับผมเนี่ย3 เดือนขนาดนี้ครับ3 เดือนถ้าปีหนึ่งเนี่ยโอ้โหใหญ่ครับผม เนี่ย3 เดือน ไปให้ลูกหลานกิน
อยากสบายบังคมอยู่นั่นนี่แล้ว
โอ้ยยังไงไม่ได้บอกที่มันหนีไปได้ปะ
ไอ้ที่รถมา
ไอ้นี่ครับคือการเล่นครับผมคือการเล่นย้อนอดีตครับผม
เนี่ยโอ้ยสวย
อย่าห้ามคือเด้งผมเนี่ยไม่โอ้ย เฮ้ยอย่างมันลอยกัดลอยไปเถอะ
จะสอบขึ้นอยู่นะ ไปเลยฮะ
บ่ทึก เจ็กโตกับบ่ทึก ไปทางไปแล้ว
เอาไปเลย
ใครเลยเหรอใคร
ฮอต
มาเลย สูงสูง
มันขึ้นเลยฮะเมียนบ่นะ
นี่ครับ
บ่อยู่กลางบ่อยู่ข้างบ้าป่าเนี่ย นอนนอนขึ้นหลังที่เลยใช่ไหม โอ้ยอยู่ของใหม่คนนะ
แต่พ่อหน่อยไม่เดี๋ยวอ้วน
ได้ปลาแล้วเราก็แก้ข่าวนะครับ เฮ้ยโอ้หัวแตกฟ้าข้างเหรอ
เอาไหม
ผมไม่เห็นแล้วผมรู้แล้วผมไม่เห็น
เอาตอนแล้ว
ป่าแล้วเคยแล้ว
หมอตำรวจกว้างมันงมนั่นเพราะ
มุงไปมุงมัน
เนี่ยบอกว่ากว้างว่างมนะ แล้วกดยางลงมาแล้วฆ่าตะโกแล้ว
โอ้โห เต็มเต็ม ยังงูป่ะ
อยู่หันเนี้ย
ปลา